ต่อไปเราจะไปที่ไหนพี่เคิล ไม่รู้ คือคนข้างหน้าเขาพาไป
คือเรามีหน้าที่ตาม
เรามีหน้าที่ตามเพราะว่าเขามีซองจดหมายไง เราไม่มีเราก็ต้องตามเขาเราเป็นผู้ตาม
ใช่ ไม่คือพี่ใช้คอนเซ็ปต์ท๊อปเทนไง
ทำไม
อยู่เฉยๆก็ได้แต้ม
ไม่ใช่ คือท็อปได้แต้มเพราะว่า ท็อป
แถวนี้น่าจะแบบละแวกนี้น่าจะเยอะ
ใช่เราไปต่อดีกว่าตามหาต่อเลยอีกสามที่
ทีนี้เราต้องแบบว่าเราไม่ได้ดูแค่วัดอย่างเดียวละ
ต้องดูหลายอย่างละ
เราอาจจะเป็นศาลเป็นนู่นเป็นนี่
อย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้ไหว้แอร์
เฮ้ย
โอ้ยไม่ใช่อันนี้ของกิน
แต่คนเยอะมากเลย เฮ้ยหอมมาก จริงนะอยากแวะมากตอนเนี้ย
เราแวะกันไหม
เราแวะไหมเราแวะได้ไหม
เราซอฟเวลาแล้วเราแวะกัน
เราสักหน่อย
ไม่มีใครรู้
เฮ้ยเรานี่คิดว่าในซอยเราไปแล้วนี่ต้องอยู่ละแวกนี้แน่
เห็นด้วยครับ
คืออะไรก็ได้ครับวันนี้ผมให้สายลับพลแบก
อยู่แต่บ้านมันจะไม่ค่อยอินมา outing ให้ฟิน